เดี๋ยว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  นี่มันของเหลือของคนอื่นมากินได้ไงเนี่ย แค่20เนี่ยนะ ขายราคานี้ก็ขาดทุนพอดี ออกไปเลยไป ไปออกไปไป
ดูถูกได้แม้กระทั่งคนใบ้ที่ไม่มีกิน
ใช่แก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าของร้าน อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยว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  นี่มันของเหลือของคนอื่นมากินได้ไงเนี่ย แค่20เนี่ยนะ ขายราคานี้ก็ขาดทุนพอดี ออกไปเลยไป ไปออกไปไป
น้อง
ไม่อยากจะเชื่อเลยอะแกว่าเจ้าของร้านจะเป็นคนอย่างนี้อะ ดูถูกได้แม้กระทั่งคนใบ้ที่ไม่มีกิน
ใช่แก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าของร้านจะนิสัยแย่แบบเนี้ย ช่างเถอะแกเรากินกันต่อเถอะ
เดี๋ยวก่อน อันนี้ เอาไปกินซะ พอดีว่าลูกค้าสั่งไว้แล้วไม่มาเอา จะเอาไปทิ้งก็เสียดาย อ่ะเอาไปกิน เดี๋ยวก่อน พรุ่งนี้มาใหม่ ถ้าแกโชคดี ก็จะได้กินของที่ลูกค้าสั่งไว้ ค่อยมาเอา ไอ้พวกนี้นี่ยังไงเนี่ยสั่งของแล้วก็ไม่มาเอา
พี่ เอาก๋วยเตี๋ยวราคา20แบบนั้นมาให้พวกเรา2 ชามสิ
ฮะไม่มีอ่ะมีแต่ชาม50จะเอาไหม
แบบนี้ก็ไม่ยุติธรรมมาดิพี่ขายให้เขาคนนั้น20 บาทแต่ขายให้พวกเราตั้ง50 บาทเนี่ย
หยุดเลยหยุดเลย กินกินไป
แก ฉันอิ่มแล้วอะเรากลับกันเถอะ ไป พี่คะ ค่าก๋วยเตี๋ยวหนูเอาวางไว้ที่โต๊ะนะคะ
ขอบใจนะ
ไอ้ครับไอ้ครับเช็คบิลครับไอ้ เดี๋ยวผมจะสแกนจ่ายครับผม ผมโอนไปแล้วนะครับ
เออคุณนี่มันเยอะเกินไปคุณ
บ่เป็นอย่างครับไอ้ผมอยากจะให้ไอ้เอาไปช่วยเหลือคนอื่น ถ้าบ่เป็นอย่างละเดี๋ยวผมขอตัวก่อนเด้อไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมาอุดหนุนใหม่
เออ เดี๋ยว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 คุณเดี๋ยว เอา ไปซะละ คนพวกนี้นะ
คุณครับ คุณจำผมได้ไหมครับ
อ๋อ นี่คุณเองเหรอ
เท่าแก่ครับ
อ๋อ รับอะไรดีครับ
คือว่า ผมมาจากต่างจังหวัด ผมจะมาหางานทำนะครับ แต่ว่าผมยังหางานไม่ได้เลย แล้วผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วครับ ตอนนี้ผมหิวมาก แต่ว่า ทั้งเนื้อทั้งตัวของผม มีอยู่แค่นี้นะครับ
นี่คุณ คุณเห็นร้านผมเป็นอะไรเนี่ย ร้านผมเนี่ย อย่างต่ำชามละ50แล้ว แค่20เนี่ยจะทำอะไรได้ เดี๋ยว อันนี้เอาไปกิน พอดี นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ลูกค้าสั่งเกินไว้ จะเอาไปทิ้งก็เสียดายเอาไป
ขอบคุณมากนะครับเท่าแก่
อ่ะเดี๋ยว เอา20 บาทนั้นมาด้วย
นี่ครับ
นี่เป็นของซื้อของขายไม่ได้ให้กินฟรีๆ
ขอบคุณครับ อืม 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 ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยผมในวันนั้น ถ้าคุณไม่ช่วยผมในวันนั้นวันนี้ ผมอาจจะไม่ได้ยืนตรงนี้ก็ได้ครับ
ขอบคุณอะไรกัน คุณก็พูดกันไป
คุณอาจจะคิดว่าคำพูดของผมชมคุณมากเกินไป แต่ว่าการกระทำของคุณ การที่คุณช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน นี่แหละครับคือการให้ที่ยิ่งใหญ่ คำพูดของผมไม่ได้มากเกินไปหรอกครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นผมขอสแกนค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับ ถ้างั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ
ท่านประธานคะ ฉันขอลาออกค่ะ ฉันทนทำงานต่อไปไม่ไหวแล้วค่ะ ฉันด้วยค่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ
ก็หัวหน้าคนใหม่นะสิคะ ฉันทำงานของฉันอยู่ดีๆ ก็เอารายงานมาตบหัวฉันนะคะ ใช่ค่ะ ยังไม่พอนะคะ ชอบรังแกพวกเรา ชอบห้ามนู่นห้ามนี่ ห้ามไม่ให้พวกเรากินน้ำ ห้ามไม่ให้เข้าห้องน้ำ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้นะคะ วันพรุ่งนี้ฉันจะเข้าไปทำงานที่แผนกของคุณ1 วัน ถ้าเกิดเรื่องแบบที่พวกคุณว่าจริงๆ ฉันจะคืนความยุติธรรมให้พวกคุณแน่นอน ส่วนเรื่องลาออกเนี่ย พวกคุณยังไม่ต้องลาออกหรอกนะคะ พวกคุณกลับไปทำงานของตัวเองได้แล้ว ไป
ค่ะ
ออน
โอ๊ย
งานที่ฉันสั่งให้ทำเนี่ยทำไมยังทำไม่เสร็จ วันเนี้ยรีบทำให้เสร็จเลยนะ เข้าใจไหม
ค่ะ
นี่เธอมองอะไรฮะ ทำไมไม่ทำงานของเธอ ไหน ฉันขอดูงานของเธอหน่อยสิ นี่ทำงานทั้งวันเธอทำได้แค่นี้เหรอ
คือว่า
เธอมัวทำอะไรอยู่ นี่มึงลุกขึ้นมาทำไม มึงอยากมีปัญหากูเหรอ
คุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่ตบคนอื่นแบบนี้
ทำไม ทำไมกูจะไม่มีสิทธิ์ กูเป็นหัวหน้าแผนกที่นี่ แล้วก็พี่ชายกูเนี่ยเป็นผู้จัดการที่นี่ เพราะฉะนั้นพวกมึงทุกคนเนี่ย ต้องฟังคำสั่งกูเท่านั้น ถ้าพวกมึงไม่ฟังเนี่ย กูจะให้พี่ชายกูไล่พวกมึงออกเลย
คุณเป็นหัวหน้าแผนกนี้งั้นเหรอ
ใช่ กูเป็นหัวหน้าแผนกนี้ แล้วมึงจะทำไม ถ้ามึงอยากทำงานต่อเนี่ย มึงก็นั่งลง แล้วก็ฟังคำสั่งกูซะ แล้วนี่น้ำดื่มใคร
ของฉันเอง
กูเคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าเวลางานเนี่ยอย่าเอาน้ำดื่มเข้ามา เพราะว่าถ้าดื่มน้ำบ่อยๆเนี่ยมันก็ต้องเข้าห้องน้ำเสียเวลาทำงานหมด โห น้ำดื่มแพงซะด้วย นี่พนักงานกระจอกกระจอกอย่างพวกมึงเนี่ยเงินเดือนแค่12,000ยังกล้าดื่มน้ำแพงๆแบบนี้ด้วยเหรอ ขนาดกูเป็นหัวหน้ากูยังไม่กล้ากินเลย คุย พนักงานชั้นต่ำอย่างพวกมึงเนี่ย กินน้ำก๊อก ก็เหมาะสมละ
เป็นแค่หัวหน้าแผนกซ่ามากใช่ไหม ได้
ทำเป็นโทร คิดว่ากูจะกลัวมึงเหรอ
คุณตาล ฉันให้เวลาคุณ3 นาที มาหาฉันที่แผนกจัดซื้อเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับท่านประธาน ท่านประธานจะมาทำไมไม่บอกก่อนล่ะครับผมจะได้บอก
ถ้าฉันบอกก่อน แล้วฉันจะได้เจอเรื่องแบบนี้หรอ คุณตาล คนแบบนี้เหรอที่คุณรับเขาเข้ามาทำงาน แล้วให้เขาเข้ามาทำตำแหน่งหัวหน้าแผนก
ครับ เขาเพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่วันเองครับ
คุณลองดูสิ ว่าเขาคุมงานยังไง
ไอ้หลง นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ประธานบริษัทแกไม่รู้จักได้ไงวะ
ผมไม่รู้จริงๆครับพี่ สวยถ้ากู เออ คุณคือท่านประธานเหรอครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คือว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ ผมไม่รู้ว่า คุณคือท่านประธานนะครับ
คุณตาล คุณลองดูสิว่าในมือเขาเนี่ยถืออะไร
ก็ คงเป็นเอกสารที่เอามาให้พนักงานแก้ไขนะครับ
คุณก็บอกเขาไปสิ ว่าคุณใช้เอาไว้ทำอะไร
เออ งานที่ฉันสั่งให้ทำเนี่ยทำไมยังทำไม่เสร็จ นี่เธอมองอะไรฮะ ทำไมไม่ทำงานของเธอ นี่ทำงานทั้งวันเธอทำได้แค่นี้เหรอ
คือว่า
เธอมัวทำอะไรอยู่ นี่มึงลุกขึ้นมาทำไม มึงอยากมีปัญหากูเหรอ อ๋อ ผมก็เอามาให้น้องๆเขา แก้ไขงานนะครับ
เขาเอาเอกสารเนี้ย ไล่ตีพนักงานคนอื่นแล้วก็ตีหัวฉันด้วย
ไอ้หลง นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ย แกไปตบหัวท่านประธานได้ไงวะ
ก็ผมไม่รู้นะครับพี่
สวยแล้วกู ไอ้หลง กูให้ตำแหน่งหัวหน้างานกับมึงแต่มึงมาสร้างความเดือดร้อนให้กูเนี่ยนะ
คุณตาล เนี่ยเหรอวิธีการดูแลลูกน้องของคุณ
ผมขอโทษครับ ผมผิดไปแล้วครับผมอบรมสั่งสอนเขาไม่ดีเองครับ
คุณมีสิทธิ์อะไร มารังแกคนในบริษัทฉัน ทั้งที่ตัวคุณเองก็ยังเป็นแค่หัวหน้าแผนกเล็กๆคนหนึ่ง คุณตาล ฉันอุตส่าห์ไว้ใจให้คุณดูแล แต่คุณกลับปล่อยให้เขามารังแกพนักงานคนอื่นแบบนี้เหรอ คุณอย่าลืมสิว่าก่อนที่คุณจะมาถึงจุดนี้ คุณก็เคยยืนอยู่ในจุดที่พวกเขายืนมาก่อน คุณลองนึกย้อนกลับไปดูสิ ว่าตอนที่คุณเป็นพนักงานใหม่ เคยมีคนมาทำแบบนี้กับคุณหรือเปล่า เคยมีคนถือเอกสารมาไล่ตีคุณแบบนี้บ้างหรือเปล่า เป็นพนักงานใหม่แล้วพวกเขาสมควรที่จะโดนรังแกโดนเอาเปรียบแบบนี้เหรอ ในความคิดของพวกคุณเนี่ย พวกเขาไม่มีคุณค่าให้เคารพบ้างเลยเหรอ พวกเขาก็เป็นคนเหมือนกัน ความรู้สึกเนี่ยไม่ใช่เครื่องจักร ที่พวกคุณคิดอยากจะตีก็ตีอยากจะด่าก็ด่า เก็บขวดนี้ขึ้นมา เก็บขวดนี้ขึ้นมา
เก็บสิ
ครับ เดี๋ยวก่อนครับท่านประธาน ผมสำนึกผิดแล้วครับ
แล้วตอนที่คุณไล่ตีพนักงานคนอื่นแล้วก็ตีหัวฉัน ทำไมคุณถึงไม่รู้สึกผิด ตอนที่คุณเอาขวดน้ำฉันโยนทิ้ง ทำไมคุณไม่รู้สึกผิดบ้าง คุณคิดได้ยังไงถึงได้ดูถูกพนักงานคนอื่นว่าเป็นคนชั้นต่ำแถมคุณก็ยังดูถูกพวกเขาอีกว่าพนักงานกระจอกแบบพวกเขา เหมาะที่จะกินน้ำก๊อก
ท่านประธานครับ ผมผิดไปแล้วจริงๆครับ
โดนกลั่นแกล้งบ้างรู้สึกยังไง สนุกไหม เป็นคนเหมือนกัน มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกัน แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาดูถูกพวกเขาแบบนี้ ที่พวกเขาเข้ามาทำงานที่บริษัทนี้ เพราะพวกเขาเชื่อว่าบริษัทของเรา จะทำให้พวกเขาเนี่ยมีชีวิตที่ก้าวหน้าแล้วก็มีอนาคตที่ดีกว่านี้ได้ แต่พวกคุณกลับทำกับพวกเขาแบบนี้เนี่ยนะ ตอนที่พวกคุณเป็นพนักงานใหม่ พวกคุณเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรจากพวกเขาหรอก พวกคุณก็รู้ว่างานของพวกเขามันเป็นยังไง พวกคุณก็รู้ว่างานของพวกเขาเนี่ยมันหนักมากแค่ไหน แถมยังต้องมาโดนพวกคุณเนี่ยกดขี่รังแกอีก ฉันขอถามหน่อยนะ พวกคุณมีอะไรที่ดีกว่าพวกเขางั้นหรอ การศึกษาสูงกว่า หรือว่า พวกคุณฉลาดกว่าพวกเขางั้นหรอ ไม่เลย พวกคุณก็แค่มาก่อนพวกเขา อย่าทำตัวเป็นวัวลืมตีนไปหน่อยเลย ถ้าวันนี้ฉันไม่มาเห็นกับตาฉันก็คงไม่รู้ว่าพวกคุณดูแลพนักงานฉันยังไง บริษัทของฉันไม่ต้องการพนักงานอย่างคุณ เชิญไปเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปจากบริษัทฉันได้เลย คุณตาล คุณก็เหมือนกัน ฉันจะลดตำแหน่งของคุณให้คุณมาเป็นหัวหน้าแผนก แล้วถ้าคุณยังทำได้ไม่ดี ก็เชิญคุณเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปจากบริษัทฉันเหมือนกัน ไป ไปสิ
ขอบคุณท่านประธานมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
พวกคุณทำถูกต้องแล้วแหละ พวกคุณออกมาทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว เป็นคนเนี่ยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่ากันหมด วันข้างหน้าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกพวกคุณรีบมาแจ้งฉันเลยนะ บริษัทเป้าหมายใหม่จะให้ความยุติธรรมกับพนักงานทุกคน ฉันจะไม่ยอมให้มีการกลั่นแกล้งดูถูกแล้วก็เอาเปรียบกันในบริษัทฉันแน่นอน